การหายใจเนี่ยจำเป็นต้องหายใจด้วยจมูก เพราะว่าเราจะเกิดแก๊สไนตริกออกไซด์ร่างกายจะสามารถสร้างแก๊สไนตริกออกไซด์ได้เมื่อเราหายใจทางจมูกเท่านั้น การหายใจทางปาก ร่างกายไม่สามารถผลิตแก๊สไนตริกออกไซด์ได้ ประโยชน์ของแก๊สไนตริกออกไซด์มี 2 อย่างค่ะ อันที่ 1 ฆ่าเชื้อโรคที่จะเข้ามากับทางเดินหายใจ อันที่ 2 คือขยายหลอดเลือดนะคะนั้นการที่เขาขยายหลอดเลือดทำให้โอกาสที่ท่านจะเป็น stroke เนี่ยลดลง โอกาสที่ท่านจะเป็นโรคหัวใจ heart attack ลดลง เพราะฉะนั้นท่านต้องฝึกการหายใจด้วยปากนะคะ วิธีที่ง่ายแล้วเราควรจะทำก็คือปิดปากให้สนิท หายใจทางจมูก แล้วนับ หายใจเข้านับ1ถึง4กลั้นหายใจนับ1ถึง7หายใจออกนับ1ถึง9นะคะทำอย่างช้าๆ ฝึกทุกๆชั่วโมง ฝึกเท่าที่ทำได้แล้วรู้สึกสบาย ไม่จองต้องกำหนดว่าหายใจเข้าท้องป่องท้องแฟบหรืออะไรที่ท่านเคยปฏิบัติมา บางคนทำไม่ได้ ไม่ต้องไปคิดอะไรทั้งนั้น ปิดปากให้สนิท หายใจทางจมูกเท่านั้น หายใจเข้านับ1ถึง4กลั้นหายใจนับ1ถึง7หายใจออกนับ1ถึง9นะคะ นั้นนะก็นี่เป็นวิธีการปฏิบัติเบื้องต้น เวลาท่านไปอยู่ที่ป่าไหนๆก็ตามนะคะ แล้วมีต้นไม้ใหญ่พยายามสูดเข้า